ไม่ต้องสอนให้มากมายอย่างใครเขา จงสอนเอาเท่าที่เราจะสอนไหว สอนไม่เก่ง สื่อไม่มี ไม่เป็นไร สอนเก่งได้เพราะเรามีตัวช่วยดี อย่าง
D L T V สื่อดี ให้คุณ
DLTV ย่อมาจาก Distance Learning Television ซึ่งเป็นการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการนี้เกิดขึ้นจากพระราชดำริของรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้การศึกษาเข้าถึงนักเรียนทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล DLTV ทำหน้าที่ถ่ายทอดสดการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปยังโรงเรียนและบ้านเรือนต่างๆทั่วประเทศ ผ่านระบบโทรทัศน์ดาวเทียม ปัจจุบัน DLTV มีการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนในหลากหลายวิชา ครอบคลุมตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ DLTV ยังมีการเผยแพร่การเรียนการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น เว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน ทำให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ได้สะดวกและหลากหลายยิ่งขึ้น เป็นการเรียนรู้แบบ Anywhere Anytime โรงเรียนบ้านท่าเขา เป็นโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่พิเศษ พื้นที่เกาะ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน มีครูผู้สอนไม่ครบทุกกลุ่มสาระ ทางโรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยรูปแบบ THAKAO Model ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โดย T คือเทคนิค การจัดการเรียนรู้ต้องมีการวางแผนรอบด้าน ใช้เทคนิคและวิธีการต่างๆอย่างหลากหลาย H คือ Heart การจัดการเรียนรู้ครูต้องใส่ใจเข้าใจนักเรียน A คือ Active Learning กระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือทำ คิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่น K คือ Knowledge การจัดการเรียนรู้ยกระดับความรู้ ให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด A คือ Assessment ประเมินผลทั้งระบบ O คือ Optimize การเพิ่มประสิทธิภาพ ปรับปรุงพัฒนาทั้งระบบ ผลลัพธ์จากการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้วยรูปแบบ THAKAO Model ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือที่เรียกว่า อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เรียนมีผลการทดสอบ ความสามารถด้านการอ่านออกเสียง ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่านรู้เรื่อง ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามสาม เฉลี่ยทั้งสองด้านอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสามจุดเก้าสอง ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม National Test หรือที่เรียกว่า เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เรียนมีผลการทดสอบ ด้านภาษาไทยได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสาม ด้านคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งสาม ภาพรวมทั้งสองด้านมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบจุดหนึ่งสาม ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองกลุ่มสาระ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ Ordinary National Education Test หรือที่เรียกว่า โอ เน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เรียนมีผลการทดสอบดังนี้ รายวิชาภาษาไทยได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ รายวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบจุดห้าห้า รายวิชาวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสามจุดห้าศูนย์ รายวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม คะแนนรวมเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ซึ่งสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ผลสัมฤทธิ์ดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่า การประยุกต์ใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ควบคู่กับกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง THAKAO Model โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนและโรงเรียน ทั้งด้านการบริหารจัดการเวลาเรียน การใช้สื่อจาก DLTV อย่างมีประสิทธิภาพ การนิเทศติดตาม และการมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครอง เป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็ก หรือในพื้นที่ห่างไกลที่มีข้อจำกัดด้านบุคลากร และทรัพยากรทางการศึกษา อันนำไปสู่การสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างแท้จริง แม้โรงเรียนจะเล็ก แต่โอกาสของเด็กต้องไม่เล็กตาม เพราะคุณภาพไม่ได้วัดกันที่ขนาด แต่วัดจากการจัดการและหัวใจของครูทุกคน มาค่ะ มาช่วยกันสร้างโรงเรียนขนาดเล็ก แต่คุณภาพคับแก้วกันนะคะ